ฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยบอกว่าทางด้านของลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการเซ็นสัญญากับรายันเชอร์กีนายรู้จักโอลิมปิกลียงก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมนี้จะสิ้นสุดลงในครั้งนี้ก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลพบอิปสวิชทาวน์นั้นเมื่อคืนนี้ 5 ประเด็นเด็ดซาร่าฟันไดได้ฉลองพาหงเคแบบสบายๆ ลงบูน้อยไร้ปัญหาเมื่อเฟเดริโกเกียซ่าสร้างสถิติกับทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย 3 เดือนติดนะซาร่าคว้ายอดเยี่ยมแข้งหงในช่วงเดือนธันวาคมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังจับตามองสถานการณ์ของรายันเชอร์กีของหน้าในวัย 7 ปีของโอลิมปิกลียงที่อาจจะได้กลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมจะปิดตัวลงแม้ว่างานนี้ตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอจากหงแดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการก็ตามทีแต่ก็ได้เป็นที่รู้กันนะว่าลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจในตัวของเชอร์กีมานานแล้วและได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเขาอย่างใกล้ชิดช่วงที่ผ่านมาสำหรับสถานการณ์ของโอลิมปิกลียงในตอนนี้นั้นพวกเขาเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในลีกเอิงฝรั่งเศสและจำเป็นต้องขายผู้เล่นบางส่วนเพื่อจำกัดทางด้านของสถานะทางการเงินและก็หลีกเลี่ยงการตกชั้นซึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่จะทำเงินให้กับทีมคือขายวรยานเชอร์กีโดยราคาขายที่ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 22.5 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจในตัวของเชอร์กีเพราะมีทีมชั้นนำอื่นๆอย่างเช่นบาเยิร์นมิวนิก ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็นาโปลีที่กำลังถูกจับตามองนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันโดยหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งกำลังมีความต้องการนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพื่อจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นโจมตีมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลเจอกับหนึ่งในเกมที่ง่ายที่สุดในของซีซั่นเมื่อพวกเขาเองนั้นเปิดบ้านกำราบอีสวิชทาวน์ไปแบบสบายเท้า 4-1 ในการทำศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มได้ตามความคาดหมายพร้อมกับรักษาระยะห่างกับอาร์เซนอลได้ที่ 6 แต้มได้เช่นเดิมและก็ยังคงเล่นน้อยกว่าทีมรองจ่าฝูงอยู่ 1 นัดเดี๋ยวกันนี้เริ่มกันที่ 1 กันก่อนก็ได้กัน หงนะฮะปรับแผงหลัง โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมทางด้านของอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูล rotation ทีมรวมแล้ว 5 ตำแหน่งเมื่อเทียบจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเฝ้าบ้านคว้า คว่ำเร็วไป 2-1 ซึ่งเทนเอเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดี้โรเบอร์สันและก็อิบราฮิมา โกนาเต้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงร่วมกับเฟอร์จิล ฟานไดจ์ปราการหลังตัวหลักหนึ่งเดียวที่ยังคงลงเล่นอย่างต่อเนื่องในเกมกลางสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับทางด้านของอีก2ตำแหน่งโคดี้กักโปกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เบียดดาร์วิน นูนเญซกลับไปเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนที่บาดเจ็บจนต้องหลุดโผขณะที่ฮาวิเอเรชเองนั้นซึ่งลุกจากมานั่งสำรองข้างสนามไปซัดประตูปลิดชีพเร็วยังคงรับบทเป็นตัวสำรองในครั้งนี้ตามปกตินะ ต่อมาข้อที่2นะผมงานนี้ม้าขาวใส่ชื่อแข้งใหม่ในซุ้มม้านั่งสำรอง โดยโอริโอเอนซิโซนะฮะปีกทีมชาติปารากวัยที่อิปสวิชทาวน์ยืมมาจากทางด้านของไบรตันมีชื่อนั่งเป็นสำรองในเกมแรกกับทางด้านของเขากับม้าขาวหลังเจ้าตัวนั้นย้ายออกจากทางด้านของทีมนกนางนวลชั่วคราวมาหาโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องซึ่งคีแรนแมคเคนน่านายใหญ่เจ้าบ้านซึ่งก่อนหน้านั้นโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาถล่มเละเทะนะฮะ 6-0 ส่งเจเดนฟิเวริโจนปีกอิงลิชที่ถูกซื้อมาจากทางด้านของแอสตันวิลล่าลงประเดิมสนามเกมแรกทันทีขณะที่คาวินฟิลิปได้ออกสตาร์ทหลังหมดสิทธิ์บูกับทางด้านของเบอร์ใบสีฟ้าต้นสังกัดที่แท้จริงรวมแล้วน้องใหม่มีการเปลี่ยนโผนักเตะตัวจริงจากเกมล่าสุด5รายในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาข้อที่3ซาร่า100ตุงได้เจอกับทีมท้ายตารางในบ้านทั้งที่มีหรือที่โมซาร่าจะพลาดในการเพิ่มสกอร์ให้กับตนเองบ้างว่าแล้วดาวเตะทีมชาติอียิปต์ก็คลำเป้าไปที่2ของเกมนี้ให้กับลิเวอร์พูลนำห่างไป 2-0 และก็เป็นประตูที่100ในเกมพรีเมียร์ลีกของเขาที่แอนฟิลด์พอดีกันอีกด้วยถึงขณะนี้คิงโมเองก็ซัดประตูได้เป็นเม็ดที่23ของซีซั่นแล้วทั้งที่มันเพิ่งอยู่ในช่วงเดือนมกราคมเท่านั้นและก็เป็นประตูที่19ของเขาในพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้เช่นเดียวกันส่วนด้านโดมินิค โซบอสไลที่เขียนเม็ดแรกให้ทีมออกนำทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปได้3เม็ดแล้วซึ่งเท่ากับว่าผลงานของเขาเมื่อช่วงซีซั่นก่อนแถมลงเล่นน้อยกว่า14นัดขณะที่โคดี้กาโปก็ซึ่งเหมาซอยตาข่าย2เม็ดหลังเพิ่งจะเพิ่มผลงานในการยิงประตูซีซั่นนี้เป็น14เม็ดด้วยกันในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่4ก็จะเป็นฟานไดจ์ฉลองนัดที่300เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งเฟอร์จิล ฟานไดจ์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ฉลองการลงเล่นให้กับหงแดงครบ300นัดด้วยการพาทีมคว้าชัยชนะต่อหน้าสาวกเดอะคอปได้เป็นผลสำเร็จหลังย้ายมาจากทางด้านของเซาท์แธมป์ตันด้วยค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาลสูงถึง75ล้านปอนด์เมื่อช่วง7ปีก่อนคือมกราคมปี 2018 เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ยังคงเป็นคีย์แมนคนสำคัญของชินแอนฟิลด์อย่างเห็นได้ชัดและก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าในครั้งนี้อย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้ฟานไดจ์ลงเล่นในเกมลีกไปแล้วมากถึง21นัดและเกมแชมเปี้ยนลีกครบทั้ง7นัดกันอีกด้วย ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่5นะฮะจะคลีนชีตกี่โมงนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งจะว่าไปแล้วลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะอีสวิชทาวน์ได้อย่างไม่ระแคะระคายเท้าสักเท่าไหร่นักและก็น่าจะเก็บคลีนชีทในเกมนี้ได้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเข้าสู่นาทีสุดท้ายพวกเขาก็มาเสียประตูตีไข่แตกให้กับทางด้านของทีมม้าขาวจนได้จากการโขกลูกเตะมุมของเจคอบฟริฟจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าทีมเยือนแทบจะไม่มีโอกาสในการคลำเป้าสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะตลอดช่วง 45 นาทีแรกพวกเขาเองก็ไม่ได้สับไกลเลยแม้แต่หนเดียวจึงแสดงให้เห็นถึงชั้นบอลที่แตกต่างกันลิบลับกระทั่งผ่านมาถึงนาทีที่ 60 นะฮะลูกทีมของแมคเคนนาจึงมีโอกาสทำเสียวหนแรกจากการส่องยิงจากหน้าเขตโทษของตนเองของโอมารีฮัสซิสันแต่บอลดันเข้าซองอลิสซง เบ็คเกอร์ซึ่งสามารถเซฟได้อย่างไม่ยากเย็นนัก จบจนนาทีสุดท้ายนายทวารทีมชาติบราซิลก็พลาดในการคว้าคลีนชีทอยู่ดีแม้เขาจะหมดสิทธิ์ปกป้องและก็ปัดป้องลูกโขกในระยะเผาขนของกรีฟซึ่งทำให้อาริซงเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียวจาก 6 นัดหลังในครั้งนี้แต่ดีที่ว่ามันเองก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการคว้าผลลัพธ์ของทีมเนื่องจากว่าแผงรุกของลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจะสอยตะข่ายคู่แข่งตลอดเวลาในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงเฟเดริโก เคียซ่าปีกของทางด้านทีมลิเวอร์พูลนะฮะสร้างสถิติกับสโมสรเป็นผลสำเร็จแล้วหลังได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเฝ้าบ้านไล่ต้อนอีสวิชทาวน์ไป 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเคียซ่านะผมสตาร์อิตาเลียนถูกอาร์เน่ สล็อตกุนซือทีมลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าตัวมาจากทางด้านของจูเวนตุสช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 12.5 ล้านปอนด์หรือราว 550 ล้านบาทแต่ว่าจากสภาพร่างกายที่ยังคงไม่สมบูรณ์เต็มร้อยทำให้ดาวเตะวัชแปรนี้ได้ลงเล่นเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นอย่างไรก็ตามแม้ว่าเกมลีกนัดล่าสุดของแดนลิเวอร์พูลเองนั้นก็จะเอาชนะทางด้านของม้าขาวได้แบบ หายห่วงไปถึง 4-1 นะฮะแต่ว่าเคียซ่าเองนั้นต้องลงเล่นเป็นตัวสำรองอีกตามเคยช่วง4นาทีสุดท้าย แทนที่บรูดิอาสแต่เขาก็สร้างสถิติเป็นนักเตะคนแรกของทีมที่ชนะรวดใน 8 เกมแรกที่ได้ลงสนามต่อจากทางด้านของจอช วราแทมที่ทำได้ในช่วงปี 1906 จากการเปิดเผยของออฟตา โดยจาก 8 เกมแรกของเขาในทุกรายการเนี่ยเคียซ่ายิงได้ 1 ประตูในเกม FA คัพรอบ 3 นัดยำใหญ่ใส่แอคเวอริงตันไป 4-0 ที่แอนฟิลด์และเชื่อว่าเขาจะมีโอกาสออกสตาร์ทในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปเยือน PSV วันที่ 19 มกราคมนี้เนื่องจากว่าหงแดงเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ไปแล้วส่วนด้านบราแทมลงเล่นกับหงแดงไปทั้งสิ้น 19 นัดระหว่างช่วงปี 1905 ถึงปี 1909 แต่ว่าชนะอีกแค่นัดเดียวหลังได้เฮกับทีมตลอด 8 นัดแรกของเขาก่อนจะย้ายไปค้าเกียรติกับทางด้านของเซาท์พอร์ชหลังมีส่วนในความปราชัย 7 นัดและก็เสมอ 2 นัดใน 9 นัดสุดท้ายของทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ